ต่อ อี พี สองจาก นู่น ตู้คีบ มา เอาเหรียญนี้ เหรียญนี้คือสองเยน ขวา ขวาหน่อย หลัง ลง สองจังหวะ สองจังหวะ ยืดออกมา ยืดออกมา ใช่ไหม มันจะยืดออกมา เหรียญหมดหรือยัง เหลือแค่สองเหรียญ งั้นเราเหรียญ ticket ก็ได้ที่เราได้มา ยื่นมือออกมาสิ
อันนี้คือกำลังเก็บใช่ไหมเนี่ย
คีบ แป๊บนึง คีบ ตู้หมื่นนะ ไม่ได้ พี่บอกให้ยื่นมือออกมา เอออย่างเงี้ย เอามือเข้าไปก่อน นี่คืออ่ะนี่อ่ะทุกคน ลง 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 สองจังหวะ สองจังหวะ มือไม้อ่อนนะเกล เกล พนักงานคะ เอาดีๆค่ะ จะเก็บของแล้วค่ะ
อืม โอเค มา
เหรียญ ticket อันสุดท้าย พอ เอามาค่ะ ลงค่ะ สองจังหวะค่ะ โอ้ย ได้แล้วน้องน่ารักมาเลย วันนี้นะคะ เราเหมาหมดตู้เลย ตู้นู้นก็หมด ตู้นี้ก็หมด หมดแบบ หมดจริง ตู้นี้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย ลองนับดูสิ ตู้นี้ได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนู้นมีไหม สิบเอ็ด และ หมดแล้วทุกคน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ เก็บเหรียญก่อน
พี่
ข้างในมีอีกสองเหรียญ สิบสอง สิบสี่เหรียญนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวค่ะเราจะไปคีบใหม่นะ บ๊ายบาย วันนี้กลับก่อนแล้ว พี่คะคืนค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย